ขณะที่แอลล่าแกลิสกี้ค่ะแชมป์เก่าจากประเทศไทย พร้อมด้วยคิมมินซอรองแชมป์จากปีที่แล้วนะคะจากเกาหลีใต้ ก็เตรียมนำทัพยอดนักกอล์ฟสมัครเล่นหญิงแห่งภูมิภาคในการสู้ศึก Women's Amateur Asia Pacific ณสนามสยามคันทรีคลับพัทยาวอเตอร์ไซด์ระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสี่ กุมภาพันธ์ที่กำลังจะมาถึงนี้ค่ะ
โดยรายการ Women Amateur Asia Pacific ค่ะ หรือ ดับเบิลยู เอ เอ พี จัดขึ้นเป็นครั้งที่ หก และมีนักกอล์ฟสมัครเล่นหญิงนะคะกว่า เก้าสิบ คนเข้าร่วมชิงชัยในศึกครั้งนี้ ซึ่งเป็นท็อป ห้าสิบ สมัครเล่นของโลก เก้า คน และ สิบเก้า คนจากท็อป หนึ่งร้อย ของโลก นำโดยคิมมิงซอน มือสมัครเล่นหญิงอันดับ สี่ ของโลก วัย สิบเจ็ด ปีจากเกาหลีใต้ เป็นมืออันดับดีที่สุดของรายการ ในขณะที่แอลล่า แกลิสกี้ นักกอล์ฟสาวทีมชาติไทย ตั้งเป้านะคะป้องกันแชมป์จากการจารึกชื่อเป็นนักกอล์ฟคนแรกที่ครองแชมป์ Women Amateur Asia Pacific ได้ สอง สมัยค่ะ
ทั้งนี้แอลล่าแกลิสกี้นักกอล์ฟลูกครึ่งไทยแคนาดาก็กล่าวย้อนถึงการคว้าแชมป์ที่สิงคโปร์เมื่อปีก่อนว่า การเข้าร่วมในการแข่งขันรายการ Women's Amateur Asia Pacific เมื่อปีที่แล้ว ส่วนตัวไม่ได้คาดหวังถึงการคว้าแชมป์เนื่องจากมีนักกอล์ฟฝีมือดีมากมายในสนาม โดยเฉพาะมือท็อป สิบ ของโลก แต่เมื่อเริ่มเล่นได้อย่างผ่อนคลายก็คิดว่ามีโอกาสทำได้ ซึ่งในรอบฝึกซ้อมทำได้ไม่ดีนัก จึงโฟกัสที่การผ่านการตัดตัวเท่านั้น
แต่เมื่อจบรอบแรกนะคะทำสกอร์ไปที่ สาม อันเดอร์พาร์ และอยู่ใน ห้า อันดับแรกก็คิดว่าทำได้ดีทีเดียว ในการแข่งขันรอบสุดท้ายค่ะ แม้สกอร์จะนำอยู่ สี่ถึงห้า สโตรก ก็ไม่ได้รู้สึกว่านำห่างเพราะอะไรก็เกิดขึ้นได้ และไม่ได้คิดถึงตำแหน่งแชมป์ จนกระทั่งตีช็อต สอง ที่หลุม สิบแปด พาร์ ห้า ขึ้นไปออน ทำสองพัตเก็บเบอร์ดี้และคว้าชัยชนะได้สำเร็จ รู้สึกโล่งใจมากความกดดันในวันสุดท้ายหนักหน่วงมาก ไม่เคยมีประสบการณ์แบบนี้มาก่อน แต่ก็พยายามเล่นกอล์ฟให้สนุกค่ะ
โดยสำหรับแชมป์รายการนี้นะคะ จะได้รับโอกาสเข้าร่วมการแข่งขันรายการระดับเมเจอร์ สาม รายการ ได้แก่ เอ ไอ จี Women's Open สองพันยี่สิบสี่ ที่สนามเซนต์แอนดรูส์ อามันดี เอวิยองแชมเปี้ยนชิพที่ฝรั่งเศส และเชฟรอนแชมเปี้ยนชิพที่สหรัฐอเมริกา นอกจากนี้ก็ยังได้รับเชิญร่วมแข่งขันในรายการ Hana Financial Group Championship ไอ เอส พี เอส Honda Women's Australian Open รวมถึงกอล์ฟสมัครเล่นในรายการใหญ่อย่าง Women's Amateur Championship ครั้งที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด และ Augusta National Women's Amateur อีกด้วย
ทั้งนี้ในการแข่งขัน ห้า ครั้งที่ผ่านมามีนักกอล์ฟไทย สอง คนที่คว้าแชมป์นะคะไปครอง ได้แก่อาทยาธิติกุลและเช่นเดียวกับยูกะ ยาสุดะ และมิซุกิ ฮาชิโมโตะ จากญี่ปุ่นรวมถึงฮวงถิงชวนจากไต้หวัน สามารถติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวและรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ได้ที่การแข่งขัน Women Amateur Asia Pacific ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท อาร์ แอนด์ เอ ดอท โอ อาร์ จี สแลช ดับเบิลยู เอ เอ พี ค่ะ